ครั้งนี้เห็นไหมครับชนวินาศสันตโรเพราะว่ามาเป็นรถใหญ่ รถบรรทุกแล้วเบรกแตกเอาไม่อยู่ครับรถคันอื่นจอดติดไฟแดงกันอยู่ถามว่าโดนชนกันไปทั้งหมดกี่คันสิบคันด้วยกันคุณผู้ชมบรรทุกยี่สิบสองล้อพุ่งชนเข้าตรงนี้เนี่ยเป็นถนนตรงพุทธสาครจังหวัดสมุทรสาคร รถยนต์ที่จอดแม่ไฟแดงไม่ต้องไปแล้วต่อให้ไฟเขียวก็ไปไม่ได้แล้วนะครับพังแบบนี้สิบคันมีคนเจ็บเจ็ดคนด้วยกันซึ่งที่บาดเจ็บเนี่ยอายุน้อยที่สุดเด็กหญิงอายุสิบเอ็ดขวบแล้วก็มีเด็กผู้ชายคนหนึ่งอายุสิบสี่ปีกำลังเดินขายของขายนมเปรี้ยวอยู่ตรงแยกไฟแดงอ่ะน้องถูกชนจนร่างกระเด็นขึ้นไปอยู่บนฝากระโปรงของรถแท็กซี่ผู้เสียหายคนหนึ่งบอกว่าเห็นรถพ่วง มาจากด้านหลังคุณผู้ชมมีกระจกหลังใช่ไหมเรานั่งขับรถเนี่ย
ค่ะ
อ่ะเห็นมาแล้วล่ะด้านหลังตายแล้วก็คิดในใจจะโดนไหมเนาะจะโดนไหมเนาะสุดท้ายโดนรถตัวเองจริงๆครับ
จอดติดไฟแดงอยู่ นะครับสักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนรถชนข้างหลัง เราก็มองกระจกหลังก็เห็นคนมาเป็นทอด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  ก็ไม่คิดว่าจะถึงรถเราอะฮะเพราะว่าเราอยู่คันที่ที่สี่ที่ห้าประมาณเนี้ย ก็พักพัก ก็โดนชนท้ายโดนชนท้ายเสร็จก็รถก็พุ่งไปชนข้างหน้าอีก เราก็ยังไม่หยุดเท่านั้นก็ข้างหน้าก็ชนกันต่อๆไปอีกรถพ่วง เขาคงเบรกไม่อยู่หรือไม่ได้เบรกเลย จอดติด
อ่าเบรกไม่อยู่หรือไม่ได้เบรกถูกไหมครับแต่ว่าถ้าถามคนขับรถพ่วงเขาบอกว่าผมพยายามเบรกแล้วเนี่ยขนถ่านหินจะไปส่งที่สมุทรสาครนี่แหละมันเบรกแบบเบรกแตกไงก็เลยทำให้ฝ่าไฟแดงมาแล้วแยกหนึ่งโชคดีนะฝ่าไฟแดงแยกที่แล้วเนี่ยไม่มีรถจอดแบบนี้พอมาถึงแยกนี้พยายามหยุดรถสุดท้ายไม่สำเร็จก็เลยชนเข้าไปแบบนี้อ่ะคุณผู้ชมก็นำตัวคนขับรถพ่วงไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพักสภ.กระทุ่มแบนงานนี้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่ว่าค่าค่าเสียหายอ่ะ
แล้วรถใหญ่ ค่ะ ต้องรับผิดชอบอะ
เออที่ต้องมารับผิดชอบซ่อมให้คันอื่นอ่ะโอ้โหงานนี้น่าจะบานเลยนะฮะ
ต้องไปเช็คสภาพรถดีๆเนาะก่อนออกเดินทาง
ครับ
วันดี สนุก ฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้